ครับเดี๋ยวจะให้ไผ่พาไปชม วัวลานของไผ่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมีประมาณเกือบ20ตัวนะครับเอาตัวเด่นๆก็ได้ไผ่
นี่ครับ ตัวนี้ตัวครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ลูกยอดครับ
นี่ลูกยอดเป็นลูกเกิดที่นี่เลยป่ะครับ
ลูกเกิดครับ เป็นพี่ตัวนู้น
เป็นพี่ของไอ้ตัวนั้นตัวนั้นชื่ออะไรตัวนั้น
ไอ้นุ่มหน้าข้าวครับ
ตัวนั้นหนุ่มหน้าขาว
ครับผม
นี่ลูกยอด
ก็ตัวนี้ตัวล่าน้องไล่โฟมนั้นครับ
นี่หลานโพกำนัน
ครับผม
นะตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้มีเป็นพี่น้องกันไหมสองตัวนะ
ไม่ใช่พี่น้องครับคนละเล่าพ่อเดียวกันหมดบัวนี่พ่อเดียวกันหมดเลยเหมือนกัน
เหรอคนละ อ๋อ ตัวนี้ก็อายุเขาประมาณเท่าไหร่พวกนี้
3 ปีครับ
3 ปีอ๋อ
อันนี้3 ปีแล้วครับ
เคยลงสนามจริงกันมาแล้ว
เคยครับ
ผลงานดีๆเด่นๆลอง
ไอ้นี่ครับ
เอาตัวนี้ก็ได้หลานโพกำนัน
ครับผม
ผลงานเป็นไง
พวกนอกได้ทำรองได้หมด
นอกได้ลองได้แล้วผลงานเป็นไงบ้างตอนก่อนโควิด
ครับ ผมยังไม่เคยพูดเลยทำแต่รองชนะมา4-5 เที่ยวลานจริง
เหรอ แล้วชนะวัวที่ไหนบ้าง
ผมไปเจอพวกเพชรพวกใต้เงี้ย
อ๋อเหรอคือชนะวัวทางเพชร
ครับ
ทางใต้อ๋อ
ครับก็ไปเล่นแถวนู้นแหละไอ้นู้นก็ซ้อมไม่เสียตัวชนะ
ตัวไหนครับ
ไอ้ด่างดำนะ
อ๋อตัวหลังสุดเลยใช่ไหม
ครับผม
นั่นชื่ออะไรตัวนั้น
ไอ้เรียกไม้ด่างไอ้ดีมครับ
อ๋อไอ้ด่างไอ้ดีม
ครับผม
ก็คือ อายุไล่เรียงกันหมดพวกนี้เนาะ
ครับ
เท่ากันหมดเลยอ่ะ
มันคนละรุ่นไอ้นี่มันแก้ไอ้นี่มันจะแก้เพื่อน
นี่เหรอ
วัวนั้นผูกนอกได้หมดแล้วแต่ทีนี้มันไอ้นี่ไงมันติดโควิดก่อนมันก็เลยไม่ได้ผูกครับ
อ๋อ
ก็พอได้ตัวนู้นก็ดีตัวนู้นแต่มันยังอ่อนอยู่
ส่วนตัวนี้นะ
ครับผมพี่มันอยู่กับไอ้เนี่ยนะผู้ใหญ่ไล่ภูมิครับ
อ๋อเหรอ
ชื่อไอ้แซ่นนะครับแล้วก็ไอ้จุดอพอลโลของบอยบ้านม่วงนั้น
ก็คือแม่เราก็คือเป็นที่นี่อยู่ที่นี่หมดเลยใช่ไหม
ครับผม อยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อ
มันลูกเกิดมาแล้วครับเนี่ย
เหรอพ่อเขาก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน
พ่อมันผมค่ายไป
อ๋อ
เพราะว่า ตอนแรกผมซื้อมาเพราะว่าพ่อวัวผิวหน้าผมก็เลยค่ายทิ้งแม่งเลยลูกมันยังไม่ได้อันออกตอนนั้น เลยค่ายเนื้อไปก่อน
เออ แล้ว ตอนนี้ มีพ่อพันธุ์ไหมตอนนี้
มีครับมีอยู่3 ตัว
อ๋อมีอยู่3 ตัว
ตอนนี้อยู่ที่ฝูงตัวให้พวกเขายืมไป2 ตัว ครับ
แล้วไอ้พ่อเราพวกนั้นได้มาจากไหน
ผมซื้อคอก ชัยวัฒน์มาตัวครับ190,000พ่อวัว
อ๋อชัยวัฒน์ฟาร์มเลยใช่ไหม
ครับผมป้าแท่งก็พาไปซื้อมา
เราก็ดีเป็นไงเราก็ดีไหม
เขาก็ดีครับเล่าเขาดีนะ มันมี3 ตัวก็ให้ลูกวิ่งๆตอนนี้กำลังดีแหละ นี่มันติดโควิดก็ถ้าไม่ติดโควิดมันก็พอได้แหละ
วัวลานที่ลูกเกิดของเรา มันมีประมาณกี่ชุดแล้ว
มันมีหลายชุดแล้วครับ
เหรอ
มันมีมาเยอะแล้วแหละ
อ๋อก็คือไล่กันเกือบ
อืม
ถึง100ตัวไหม
มันน่าจะถึงครับโบราณอ่ะ
อืมที่เป็นวัวลานที่เราขายไปด้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม ครับผม
โอ้
มันก็ดังอยู่ปากท่อพระเพชรมันก็มีเยอะ
เหรอ
เอาขายไปแสนฟ้าแสนฟ้าแต่ผมไม่ค่อยเล่นแล้วลูกเกิดอะผมซื้ออย่างเดียวก่อนเนี่ยมันช้า เพราะว่าเขาเล่นตัวใหญ่ไง
ก็คือขี้เกียจมาฝึกอะเพื่อไง
เกียรฝึกก็เลยขายไปอย่างเงี้ย
เออ
เวลาไปเก่งแล้วค่อยไปตามซื้อกลับมันก็ไม่ค่อยขาย
ซื้อวัวตัวเองกลับ
ตอนหลังก็เลยเล่นพวกเขาชอบว่า ขายลูกเกิด ตัวเองไปซื้อวัวอื่นมามันสู้ตัวเองไม่ได้ก็เลย
อืม
เล่นลูกเกิดดีกว่า แล้วมันรู้ใจจิตรู้ใจได้ไง
อืม เออแล้วหลักการฝึกวัวลูกเกิดเมื่อก่อนเราซื้อวัวที่เป็นมาแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนี้เรามาซื้อวัวลูกเกิดมันต้องฝึกเองอะ
ครับผม
เราหลักการฝึกของเราแล้วฝึกยังไง
เราก็ใส่ข้างในวัวไม่ไหม้นะใส่ข้างในกับวัวใหญ่นะให้มันบีบ
เออ
มันก็จะวิ่งสวย
เหรอ
ครับ
ก็คือผูกที่ขานก่อนนะฝึกที่ขานก่อนเลย
ให้ ครับผม
อืม
ถ้าเราพูกนอกก็ทับวัวใหญ่อะดี
อืม
เพราะวัวใหญ่มันจะเรียบ
มันจะวิ่งมันจะนิ่งเออ
มันจะวิ่งเรียบมันจะนิ่งมันเหมือนวัวเล็กวัวเล็ก
วัวเล็กมันจะสเปซสปา
กระชอกกระแชกกระชอกกระแชกมันจะวิ่งนอกยาก
ใช่ใช่วัวเล็กจะเป็นอย่างนั้นนะใช่ใช่ถูกถูก
ต้องทับวัวใหญ่เลยถึงจะดี
อืม แล้วเรานอกเหนือจากโบราณที่เรามีตรงนี้ยังมีอีกมีไหมเนี่ย
มันมีอยู่ครับมีหลายบ้านเลยผมไว้เต็มหมด
อ๋อก็คือมีหลายบ้านเลย
ครับผม
อ๋อฝากให้พวก
ฝากให้เด็กเขาเลี้ยงเงี้ยผมก็บางทีก็ตีราคาไปให้เด็กมันเลี้ยงเงี้ยนะ
พวก อ๋อ
แล้วขายได้ก็แบ่งกำไรกับมัน
อ๋อ
ครับเพราะมันเลี้ยงไม่ไหวไงมันเยอะอ่ะ
เยอะจัดเนาะ อืม
เพราะเราไปขายไม่ค่อยทัน
อืม ครับนี่แหละคือวัวลานของไผ่ครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งก็จะมีส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้านของพวกลูกทีม ทีมงาน ครับเดี๋ยวจะให้ไผ่พาไปชมแม่เหล่า
ได้ครับ
แล้วก็คอกวัวอยู่ตรงเชิงเขาใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อ๋อนะครับ นะครับคือทีมงานของ ไผ่เขางูนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับนี่กำลังเดินมานะครับแต่ละท่านมานะครับ นี่ครับ เป็นทีมงานของไผ่นะครับเขางู นี่เป็นส่วนหนึ่งครับ ก็ถ้าทั้งทีมก็เป็น30เนาะ30ท่านด้วยกัน เป็นร้อยเลย <laughs> เป็นร้อยนะครับเพราะว่าไผ่รู้สึกว่าเขาจะเป็น เหล่าใหญ่พอสมควร